ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ แปด ในหัวข้อเรื่อง จงใช้โล่แห่งความเชื่อ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบหก และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้ จงเอาความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นี้ พวกท่านจะสามารถดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของมารร้าย พี่น้องคะ บางครั้งความคิดที่รบกวนจิตใจอาจแล่นผ่านจิตใจ ก่อให้เกิดความทุกข์และความปั่นป่วน บางคนคิดว่านั่นเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ตระหนักก็คือ ศัตรูมักหาประโยชน์จากอารมณ์ของพวกเขา โดยการโจมตีจิตใจ ด้วยความคิดเชิงลบ สิ่งเหล่านี้คือลูกศรเพลิง เมื่ออารมณ์เชิงลบเหล่านี้ ซึ่งเป็นผลมาจากความคิดเชิงลบ ไม่ได้รับการควบคุม อาจนำไปสู่ความวิตกกังวล และความสิ้นหวังในไม่ช้า สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าศัตรูกำลังพยายามสร้างความวุ่นวายผ่านจิตใจ แต่เอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบหก กล่าวว่า และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้ จงเอาความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นี้พวกท่านจะสามารถดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของพญามาร พี่น้องคะ ในช่วงเวลาเช่นนี้ที่คุณพบว่าตนเองกำลังต่อสู้กับความคิดที่หม่นหมอง จงใช้โล่แห่งความเชื่อของคุณ จงเปล่งเสียงพูดพระคำของพระเจ้าออกมาอย่างกระตือรือร้น จงระลึกว่าความเชื่อต้องถูกเปล่งเสียงออกมาและนำไปใช้ให้เกิดผล คุณควรเป่าประกาศว่า ฉันปฏิเสธที่จะวิตกกังวล กระวนกระวาย กังวล หรือหวาดกลัว ฉันเกิดจากพระเจ้า และเอาชนะซาตาน โลก และผลกระทบด้านลบ และบั่นทอนของมันได้ พี่น้องคะ ถ้าคุณไม่ใช้ความเชื่อของคุณอย่างจริงจัง เพื่อต่อสู้กับขีปนาวุธ ที่ศัตรูขว้างใส่จิตใจของคุณ การโจมตีอาจขยายจากจิตใจไปสู่ร่างกาย นี่เป็นเหตุผลที่คุณต้องรีบใช้พระคำเพื่อตัดและขับไล่ความคิดด้านลบ และจินตนาการชั่วร้ายทั้งหมดออกไป จงเป่าประกาศว่า วิญญาณ จิตใจ ร่างกาย และความคิดของคุณเป็นของพระเจ้า และได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระวิญญาณ คำเป่าประกาศที่กล้าหาญและเปี่ยมด้วยความเชื่อของคุณ ทำให้คุณอยู่เหนือการโจมตีของศัตรูทุกครั้ง โล่แห่งความเชื่อดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของผู้ชั่วร้ายได้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ถ้าความคิดร้ายๆผุดขึ้นมาในจิตใจของคุณ หรือมีสิ่งผิดปกติปรากฏขึ้นในร่างกายของคุณ อาจเป็นอาการบวม แข็งกระด้าง หรือความผิดปกติใดๆ จงทำลายมันด้วยถ้อยคำที่เปลี่ยนไปด้วยความเชื่อของคุณ ถ้อยคำของคุณไม่ธรรมดา พี่น้องคะ พระคัมภีร์กล่าวถึงพระแสงแห่งพระวิญญาณ ซึ่งก็คือพระคำหรือเรมาภาษากรีกของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบเจ็ด เรมาคือพระคำของพระเจ้าที่คุณเปล่งออกมา ดังนั้นเมื่อคุณเผชิญกับความท้าทาย จงอย่ากระวนกระวายหรือหวั่นไหว แต่จงเป่าประกาศชัยชนะของคุณในพระคริสต์ ในสองโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่กล่าวว่า บัดนี้ขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ทรงนำเราให้มีชัยชนะในพระคริสต์เสมอ นี่คือชีวิตแห่งชัยชนะในพระคริสต์ เราใช้พระคำต่อสู้กับศัตรู เรามีชัยชนะโดยพระวิญญาณ ผ่านทางถ้อยคำที่เปลี่ยนไปด้วยความเชื่อ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวความอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับโล่แห่งความเชื่อ ซึ่งข้าพระองค์ได้รับลูกศรเพลิงทุกดอกของศัตรู ข้าพระองค์มีชัยชนะโดยพระวิญญาณ ผ่านทางถ้อยคำที่เปลี่ยนไปด้วยความเชื่อ ข้าพระองค์ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และมีพลังโดยพระวิญญาณ เพื่อดำเนินชีวิตในชัยชนะ พละกำลังและสุขภาพของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์